สวัสดีครับ วันนี้อยู่หว่านข้าวครับ อันว่าความค้านของคน คนก็ค้าน หมาก็ค้าน แบตก็สิเบิด โอ้ย นา 30 ไร่ อันนี้หมาคุมครับ หมาคุม หมาคุม ดูความค้านของคน ดู คือบ่แก่งไปไกลๆ แน่ แก่งไกลๆ ติล่ะ โอ้ย นี่คือผู้จัดการครับ ดูหน้าผู้จัดการ ดูหน้าผู้จัดการครับ หน้าผู้จัดการใหญ่ อันนี้ตัวกินนอนครับ ตัวกินนอน ตัวกินนอนเป็นตัวหว่าน เฮ้ย เลี้ยวเลย บ่ต้องเข้าแก่มานั่นดอก ฟ้าวเลี้ยว บ่ต้องมาแจบมานั่นดอก มันยิงถึงอยู่แล้ว ชิวเกินครับ ชิวเกิน เดี๋ยวหมามันเติมข้าวปลูกให้นะครับ ชิวเกินครับ อะไรจะชิวขนาดนี้ครับ ดูคน นู่น ดูคนลำบากครับ ดูคนลำบาก ดูคนลำบาก ดูคนลำบากครับ ทหารเขาอดทนครับ เขาลำบาก พวกเราลำบากไม่เป็นครับ ขี้คร้านครับ หมู่เฮาขี้คร้าน ดูผู้จัดการเราครับ เดี๋ยวเอาให้เสร็จสองบิ่งเลย พวกขนเสบียงครับ พวกนี้ยากแล้วเนี่ย กินเบิดมื้อ ยากนะครับ แนวกินคุณ ทหารไม่ได้อดทนนะครับ ทหารลำบาก นี่ มาเจอเก่งมาไกลๆ นี่ล่ะเบิ่ง เก่งยังส่ำนี่หนึ่ง โอ้ย
หมาโยนไก่
กะเร่งนี่ละเครื่อง มันเร่งได้ โอ้ย ข้อกับบิดจังซี่ได้ล่ะ เบิ่ง มึงมันหว่านส่ำนี่หนึ่ง ตาย โอ้ ลำบากไอ้เต้าครับ เหนื่อยไหมครับ ลิ้นห้อยเลยครับ เหนื่อยมากเลย ลิ้นห้อยเลย เหนื่อยมาก อ่ะพัดลมไหมพัดลมพัดลม ชิวเกินครับชิวเกิน ดูผู้จัดการลิ้นห้อยนะครับผู้จัดการเราลิ้นห้อยแล้ว คุณเหนื่อยไหมครับ คุณเหนื่อยไหมครับดูครับ นี่ล่ะเกิดเป็นหมามันสบายสิแหละ เขาก็บ่ต้องหุง เฮ็ดหยังก็บ่ต้องเฮ็ดเห็นบ่เนี่ย ถ้าว่าสีฉี่พ่อก็ได้ฉี่ลูกก็ได้คันบ่มีหยังกินกินขี้ก็ได้เขาว่าเกิดเป็นหมา เบิ่ง รัศมีน้อยโพด
ว้าว
บ่ต้องดับ นี่อันง้อไปออกมาสิบ่ได้บ่ เออนี่โอ้ยนี่ เกือบสลาดนะ เติมข้าวครับเติมข้าวครับ คนฉลาดครับ เออถุงขาดถุงขาด
เป็นน้ำมันสิเบิดแล้วบ่ได้เบิ่ง
ดูคนลำบากครับดูคนลำบากครูครับครูกับทหารลำบากครับ ครูกับทหารใช้ชีวิตลำบากมากครับ เราคนไม่มีการศึกษาเราใช้ชีวิตแบบ ชิวๆ <laughs> คนมีการศึกษาเขาลำบากครับ เฮ้ย
นี่น้ำมันสิเบิดแล้ว
สิบ่แล้วอยู่บ่ ได้อยู่ ได้อยู่
บายพูด
เอาติดเครื่องครับไอ้เต้าครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เพื่อฝากก่อนก็ได้ กดดันไอ้หมีว่าท่าน แบตเราก็จะหมดแล้วครับ ถือเอา power bank มาอย่างดีครับ power bank ไม่มีแบต มันหงายไหมเกอ หงาย เออ
เดี๋ยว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 
เลย ไป ดูหน้ามันตั้งใจมากครับ ฐานเกณฑ์ผัดสอง ซุ้มมือบดีมือลำบาก เราไม่ได้ใช้ชีวิตลำบากครับเราใช้ชีวิตให้มันสบายครับ ดูซิวเกินครับซิวซิวมาก เดี๋ยวไปชาร์จแบตครับแบตหมด